ช่วงเกมคู่ซี้คู่แซบ คู่ซี้ AF จะต้องมาแข่งเกมเพื่อพิสูจน์ความซี้และความแซบ เกมคู่ซี้มาราธอน ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะต้องฝ่าด่านมุดลูกกรงเหล็กและนำลูกบาสมาชูดใส่ตะข่ายทีมไหนชูดลูกบาสได้ครบตามจำนวนก่อนก็เป็นฝ่ายชนะไปเลย
และก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกมคู่ซี้มาราธอนนะครับผมทราบกติกาไปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อยากจะลองเปลี่ยนบ้างไหมอยากจะแข่งกับคนอื่นบ้างไหม
ให้หนิมเลือก
ให้เลือกใหม่เนี่ย
เลือกเลย
ให้เลือกใหม่หรืออยากจะแก้แค้นคู่เดิมเมื่อกี้แพ้มาก็ได้
เลือกกี่คนนะคนเดียวสองคน
ครับ
เลือก ให้แกเลือก
เลือก
คนหนึ่ง
พี่ค่ะเพราะพี่เขาดูตัวเล็กสุดใช่ไหมเกมนี้มันต้องใช้คนตัวเล็ก
ๆมันไม่เล็กนะ
เฮ้ย
เนี่ยตัวพอกับแจ๊สเลย
สาบานว่าคิดงั้น
ฮะ
สาบานคิดงั้น
บ้าเดี๋ยวก็ตายฟรี
อีกคนนะครับ
พี่ปาล์มแล้วกันค่ะ
ได้เดี๋ยวปาล์มเล่นเอง
ไปเลือกพี่ปาล์มทำไมดูตัวสูง
แล้วก็พี่เขาบอกมา
พูดอย่างนั้นเรา
ใครบอก ใครเตรียม
แฟนคลับเขาไงแฟนคลับในเทคโนบางนาเลยนะ
อะไรนะพาณิชย์บางนา
พาณิชย์บางนา
หน้าตาหน้าซิ่วมาแล้ว 3-4 รอบเนี่ยแฟนคลับเทคโนบางนาเนี่ยแห่มากเลย
ใครแฟนคลับเทคโนบางนา
นี่ไงแฟนคลับ
โอ้โหเหมือนบ้านพักคุณชราบางแค
ตายตายตายหนูไม่เกี่ยวนะ
ได้
ไปเคลียร์เขาเองนะไปเคลียร์เขาเองนะ
มาแข่งแล้วเลือกปาล์มใช่ไหม
ผม
มาเลย
ทราบกติกากันดีอยู่แล้วนะครับผมถ้าพร้อมแล้วประจำที่กันเลยครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
กลาง
ปากมันเอาไว้ปากเป่า
ผมเป่าได้ผมเป่านี้ได้
โอเคโอเค
ถ้าพร้อมแล้ว
เอาเลยไปได้เลยเหรอเขาบอกต้องรอแปะมือก่อน
ไม่ได้สุด เดี๋ยว
เร็วค่ะ
ไม่น่าเป็นงั้นนะ
อ่ะ
เร็วครับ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  ระวังลื่นนะครับระวังลื่นนะครับ เร็วครับเร็วครับ หมดเวลาครับผม มาเลยครับมาเลยครับเชิญข้างหน้านะครับมาฟังผลกันนะครับผม
มานี่มาที่บอลไม่เป็นไร
ตอนนี้นะครับผมทีมแขกรับเชิญของเรานะครับผมผู้ซีแขกรับเชิญของเรานะครับ
ครับ
ได้ครบ6ลูกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายที่ชนะครับคือฝั่ง คู่ซี้ AF ครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมผู้ที่แพ้ก็ต้องโดนลงโทษตามเกมอยู่แล้วนะครับผม
อะไรอะ
บทลงโทษของเราจะเป็นอะไรนั้น มาเอาละครับบทลงโทษของเราวันนี้นะครับผมเราจะบอกให้ว่าเป็น special จริงๆฮะ
มันหลายอย่างนัก หลายอย่างจัง
คุณรู้ได้ไงผมยังไม่ได้เปิดอะไร
อะไรอ่ะ ก็เนี่ยมันหลายกล่องหลายหีบจัง
ฮะ อันนี้
อย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
อะไรครับ นี่
นั่นไง
อ๋อ
อันนี้เป็นรวมมิตรครับแบบ special นะครับผมมีทั้งกระเทป
โอ้ แก๊สเทป
ฮะ
ฮะมีทั้งกระเทปนะครับผม
อ๋อ
เนปา
อะไรนะ
อะไรนะ
เนปา
ชัด
ที่หนีบผ้า
ที่ผ้า
นะครับผมแล้วก็ เครื่องสำอางนะครับผมจาก Max นะครับผม
ฮะ
แม็ก
เครื่องสำอางจาก Max นะครับผมก็คือ
แม็ก
แม็กอ๋อ
แต่งหน้า กับนักแสดงของเรานะฮะพร้อมกับ
อ๋อ
แป้งนะครับผม
โอ้
เพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรทำเลยครับน้อง
ให้แต่งให้ได้เลยใช่ไหมคะ
สองท่านนี้นะครับ
โอ้โห
เอาตามไปเล่นเลยเล่นเลยเอา
ผมว่าคุณเสียนี่น่าจะแบบ
แล้วนี่ล่ะคะอันนี้นี่เป็นอะไรคะพี่
อันนี้เป็นเครื่องสำอางของ Max นะ
ของแม็ก
อันนี้ก็สามารถอันนี้จริงๆแล้วสำหรับคนผม
ทาให้ทั่วนะคะปากเปิดก็ต้องทา
อันนี้สำหรับคนแบบว่าผม
อีเอาให้เนียนหน่อยผมพี่เขาอะ
ยังไม่เนียนเอา
สำหรับคนหัวล้านนะครับผมอันนี้จริงๆแล้วไม่ต้องไปปลูกผมมันเสียเวลาครับผมได้ฮะ
ล้างยากด้วยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ฮะ
แจ๊สชอบแกล้งพิธีกรหลับ
นี่
พี่หนูขอโทษนะคะ
เอาเลยตามไปมาขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษแล้ว
นี่ดูดี
นี่หนูไม่ได้ทำนี่พี่แจ๊คทำ
นี่ได้ดูดีป่ะเนี่ยแตกต่าง
ไม่เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งใส่กลางหนูว่ามีหน้าม้าจะสวยกว่าเอาหน้าม้าแบบมารุโกะได้แบบนี้พี่
ฮะ
แบบนี้พี่
อ๋อ
เออ
แบบนี้พี่
ไว้น้ำ
หน้าม้าแบบมารุโกะพี่
น่ารัก
อ๋อ
จะน่ารักมากพี่
มาลา
ต้องมีหน้าม้า
ปากเหม็นมากเลยคุณไอ้น้องเขาอ่ะ
ดูดีดูดีพี่เชื่อหนูเชื่อหนู
โอ้ เอลวิสต้องคิ้วหนาๆนิดนึง
นี่เอลวิสเอลวิส
เอา เอลวิสเมืองไทยต้องคิ้วแดงๆอันนี้นะ
อ๋อย้อมแล้วด้วย
รู้ดีนะเรื่องเอลวิสเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ยังมีอีกคนหนึ่งอะเนี่ย
รู้แล้วก็ถาม
ไม่ งานมันละเอียดงานละเอียด
งานละเอียด
นะหนูพอแล้วพี่
นี่
เฮ้ย มาแล้ว
มือกลมๆมือกลมๆ
อ่ะ เฮ้ยทำไมไม่เล่นกับน้องเขาหน่อยฮะ ไม่เล่นกับน้องเขาหน่อยเฮ้ยมันต้องมีต้มหูด้วยดิแบบอย่างเงี้ยต้องมีต้มหูด้วยหรือเปล่า
จริงเหรอ
มีต้มหูหน่อยไหม
อ๋อ
ยังไม่สาใจกันเนี่ย accessory หน่อย
อ๋อ จริงจริงจริง
โอ้ นี่สีฟ้า
มี accessory หน่อย
เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวพี่เขาเจ็บแกอย่าทำงั้นเลยหนีบตรงนี้ดีกว่า
แล้วทำไงอะ
โอ้
น่าจะแกล้งขนาดนี้
ยัง
อ๋อ
โอ้โหนี่ถ้าหนูไม่ช่วยนี่หมดเลยนะพี่
อาจารย์ก็ได้น้องช่วยเนี่ยแหละ
อ่ะแลบลิ้น
ต่างหูเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวยิงฟันดิ เฮ้ยฟันกับไอ้ที่หนีบนั่นไหนเหลืองกันเนี่ย อีกข้างหนึ่งป่ะอีกข้างว่ามันต้องมี
ดูจากโงเห้งพี่แล้วเนี่ยสีเขียวน่าจะเหมาะ
อีกข้างหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวยังมีคนหนึ่งอะเนี่ย ติดใจตัวนี้วะ
เดี๋ยวก่อนทำทีละคนทำให้เสร็จไปคนไปดิ
ทำทีละคน เป็นที่คาดผมที่คาดผม ที่คาดผม
น่ารักมากอ่ะ
อุ้ยนี่
ต่างหูก็เพิ่ม
ต่างหูแบบเจ๋งมากพี่
เอามาคุณปามา
เจ็บมาก
คุณปาบ้างครับ
ไม่เจ็บใช่ไหม
แกขนาดนี้ไม่น่าถามครับเอาเลยครับ
ไม่เจ็บใช่ไหมคะงั้นก็เอาต่อค่ะ
ทิ้ง
มาคุณปาล์มครับ ลองพื้นคุณปาล์มครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้มากเลย
ยัง
พิงเลยเลยพิงเร็ว
ตัวเองไม่ต้องชวนเพื่อนหรอกพอแล้วก็ได้
ไม่เป็นไรมันยังน่ารักไม่พอ
โทษค่ะพี่ มันต้องฟินด้วย
เขามีความสุขกับการแกล้งคนมาก
พี่สุดยอดเลย พี่ไปสมัครเป็นเปาบุญจิ้นนะ
ปาพุทธิเขารับสมัครเหรอเฮ้ย
รับสมัครดิพี่ ไม่ยากเลย
โอ้เห็นเขาหน้าตาดีไม่กล้าแกล้ง
อ่ะตอนนี้น้องสองมีผลงานอะไรจะฝากไหมครับ
ค่ะพริ้งก็ขอฝากผลงานเพลงนะคะของวงลาซิสต้านะคะพริ้งเป็นสมาชิกหนึ่งในนั้นมีพริ้งแอนแท็บบี้นะคะเพิ่งปล่อยซิงเกิลพอรักออกมาค่ะยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ
ฟังอยู่เคยฟังในรถ
แล้วเหรอ
พี่จอดแพ้คอย
ไม่ใช่
แม่สาวที่มาร้องเป็นหมู่ๆหลายคนน่ะใช่ป่ะอันนั้นใช่ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
เออ
หยอกกันไม่ต้องหยอกพี่ไกลขนาดนั้นหรอก
ปิดรายการเถอะหนูว่า
ไปคุณหนิมเชิญครับคุณหนิมฝากผลงานคุณผู้ชมทางบ้าน
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เพลงลูกทุ่งนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวฝากหนิมคนึงพิมพ์ไว้ด้วย แล้วก็ ซิงเกิลที่ใกล้จะปล่อยแล้วนะคะ ก็ของหนิม featuring กับพี่ไมค์ภิรมย์พรค่ะ ชื่อว่าเพลงหนุ่มรถไถสาวไร่อ้อย MV ถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ
ฟังอันนี้ก็ฟังอยู่เหมือนกัน พี่เป็นหนุ่มรถไถ รถไถมาเที่ยวดาวคะนอง
โอ๊ยไม่ใช่
เขาก็คนผู้ชมเขาก็
หนูก็นึกว่าเพลงนี้จริงๆเนี่ย
แล้ววันนี้นะครับผมพวกเราก็ขอขอบคุณน้องๆสองท่านมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
รายการดีๆอย่างนี้นะครับ หาดูได้ทาง True Vision ช่อง 66 เท่านั้นนะครับ
ครับผมและใครคิดว่าคุณแน่นะครับผมคุณเจ๋งคุณเก่งเนี่ยนะครับผมแล้วก็ซีมากๆเนี่ยมาที่รายการของเราเลยครับเพราะเรารอคุณอยู่ครับ
ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าได้กับรายการคู่ซี้คู่แซ่บ